สวัสดีครับกับผมนาวาอากาศเอกชาติชายกวางศรี ตำแหน่งประจำกรมช่างอากาศช่วยเป็นบริการกับเจ้ากรมช่างอากาศ จะมาบรรยายในเรื่อง Man Power Analysis หรือความต้องการกำลังพลต่อจากเรืออากาศโทหญิงลดาภาชัยรักษาครับ ครับในบทที่ผ่านมานะครับเราได้ทราบถึงความเป็นมาในการจัดกิจการช่างอากาศ รวมถึงการพิจารณาจัดระบบการซ่อมบำรุงอากาศยานรวมถึงหลักนิยมของการซ่อมบำรุงกันมาแล้วนะครับ สำหรับในบทนี้เราจะมาเรียนในเรื่องกฎเกณฑ์ในการพิจารณาหรือ Analysis Rule กันต่อนะครับ ครับสำหรับกฎเกณฑ์ที่ใช้ในการคำนวณความต้องการกำลังพลนั้นมีพื้นฐานมาจากประเทศไทยมีวันทำการทั้งสิ้น209วันต่อปีโดยคิดวันหยุดพิเศษรวมตลอดทั้งปีไว้แล้วนะครับ โดยใน1วันเจ้าที่ช่าง1คนจะทำงานได้เท่ากับ 6.92 ชั่วโมงหรือ1 man day จะเท่ากับ 6.92 man hour ดังนั้น1 man year จะเท่ากับ209วันคูณด้วย 6.92 ชั่วโมงจะได้เท่ากับ 1,446 man hour ครับซึ่งตัวเลขตัวนี้ผมขอให้จำไว้นะครับเพื่อจะนำไปคำนวณในความต้องการกำลังพลในบทต่อไปครับ ทั้งนี้การคำนวณความต้องการกำลังพลจะเป็นเฉพาะเจ้าที่ช่างที่ทำงานโดยตรงกับอากาศยานและใน black shop เท่านั้นนะครับขอเน้นตรงนี้นะครับ โดยที่เราจะไม่คิดรวมถึงกำลังพลที่ใช้ในการวางแผนหรือ planner เจ้าที่คลังพัสดุหรือ supply และเจ้าที่ธุรการหรือที่แอดมินครับ ครับในดับต่อไปนะครับเราก็ถึงบทที่3เลยนะครับเรามาดูโจทย์ และการวิเคราะห์นะครับหรือ example นะครับ ครับหลักโจทย์นะครับมีอยู่ว่าฝูงบิน XXX นะครับหรือผมจะเรียกว่า Triple X นะครับ มีเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์แบบ Triple Y จำนวน 18 เครื่องณกองบิน Triple Z การจัดหน่วยซ่อมบำรุงเป็นไปตามมาตรฐานของกองทัพอากาศคือ Decentralized ซึ่งประกอบด้วยฝ่ายการช่างฝูงบิน Triple X และแผนกช่างอากาศกองเทคนิคกองบิน Triple Z โดยยุทธการกำหนดให้ใช้งานเครื่องบินในอัตรา Utilization Rate ที่ 3,000 ชั่วโมงบินต่อปี สำหรับระบบการซ่อมบำรุงเครื่องบินมีรายละเอียดดังแสดงในตารางหน้าถัดไปครับ ครับระบบการตรวจซ่อมบำรุงของเครื่องบินขับไล่แบบ Triple Z Triple Y โทษทีครับมีรายละเอียดดังแสดงนะครับจะมีระบบ O level ทั้งหมดนะครับจะมีการตรวจ Pre-flight Post Flight อันนี้ใช้ชั่วโมงในการตรวจ 6 ชั่วโมงคนนะครับการตรวจ 50 ชั่วโมงนะครับใช้ชั่วโมงคน 100 ชั่วโมงอันนี้คือโจทย์ที่เราได้รับมานะครับก็จะมีงาน addition work เข้ามาด้วยนะครับ ต่อไปเป็นงานระดับกลางของแผนกช่างอากาศนะครับคือระดับ I level นะครับคือการตรวจ 100 ชั่วโมงนะครับจะใช้ 500 ชั่วโมงคนและมีงาน addition และงาน back shop เข้ามารวมด้วยนะครับงานของระดับแผนกช่างอากาศคือ I level อีกระดับคือตรวจ 200 ชั่วโมงนะครับอันนี้เราจะใช้กำลังพล 100 ชั่วโมง 1,000 ชั่วโมงคนนะครับ ก็จะมีงาน Addition Work กับงาน Back Shop เพิ่มเข้ามานะครับ โดยที่อายุการใช้งานของเครื่องบินนะครับ ส่วนการตรวจ Depot Maintenance นั้นครับ เราจะตรวจตาม ASIS นะครับ หรือ Aircraft Structural Integrity Program ครับ โดยอายุการใช้งานของเครื่องบินกำหนดไว้ที่ 6,000 ชั่วโมงบินครับ ครับจากโจทย์มีข้อมูลดังกล่าวมาแล้วนะครับ ใช้พวกเราหาคำตอบ 3 ข้อดังนี้นะครับ ข้อแรกให้หาจำนวนเจ้าที่ช่างอากาศที่เหมาะสมสำหรับฝ่ายการช่างฝูงบิน Triple X เพื่อซ่อมบำรุงเครื่องบินขับไล่แบบ Triple Y ในระดับ O Level โจทย์ข้อที่2นะครับให้หาจำนวนเจ้าที่ช่างอากาศที่เหมาะสมสำหรับแผนกช่างอากาศกองเทคนิคกองบิน Triple Z เพื่อซ่อมบำรุงเครื่องบินขับไล่แบบ Triple Y ในระดับ I Level และสุดท้ายให้หา Life Cycle Cost ของเครื่องบินขับไล่แบบ Triple Y ตั้งแต่บรรจุประจำการ จนกระทั่งปลดประจำการ เมื่อเครื่องบินมีอายุ Service Life ที่ 6,000 Flight Hour ว่าจะมีค่ากี่บาทครับ ทั้งนี้ได้กำหนดให้เครื่องบิน Triple Y มีค่า Operating Cost อยู่ที่ 120,000 บาท ต่อชั่วโมงบิน และมี Maintenance Cost อยู่ที่ 300,000 บาทต่อชั่วโมงบิน และให้คิดค่า Escalation ที่ 3% ต่อปีครับ ครับเมื่อดูจากโจทย์แล้วดูน่าจะยากนะครับ แต่เราจะมีวิธีการ มีหลักการ และมีตัวช่วยที่สำคัญคือ Excel Spreadsheet เพื่อทำให้ Simplify ให้ง่ายขึ้นครับ ครับเมื่อใดที่เราต้องคำนวณความต้องการกำลังพล ให้เราทำตามขั้นตอน 4 ขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ ขั้นตอนแรกโดยการสร้าง Maintenance Matrix ของระบบการตรวจตาม TO-6 ทั้งระบบ O I และ D Level อันนี้จะแสดงในตาราง Excel Spreadsheet นะครับ ลำดับที่ 2 การคำนวณชั่วโมงคนที่ต้องใช้ในการซ่อมบำรุง ทั้งแบบตามแผนกำหนด Unscheduled และแบบนอกแผนกำหนด Unscheduled ขั้นตอนที่3นะครับ การคำนวณชั่วโมงคนที่ต้องใช้สำหรับ Addition Work Back Shop AGE Maintenance และอื่น ๆ ตาม Ratio Estimation เมื่อเทียบต่อชั่วโมงคนของงาน Schedule Maintenance ครับระดับสุดท้ายครับ step ที่ 4 ครับคำนวณความต้องการ Optimum Manpower ใน Excel Spreadsheet ครับ ครับใน step ที่ 1 นั้นเมื่อเราเขียน Maintenance Matrix เราจะได้ Schedule Maintenance Workload ดังแสดงในจอภาพนะครับ ครับ เราจะมีการตรวจ Pre-flight จำนวน 3,000 ครั้งต่อปี มีการตรวจ Post Flight จำนวน 3,000 ครั้งต่อปี ตรวจ 50 ชั่วโมงจำนวน 30 ครั้งต่อปี ตรวจ 100 ชั่วโมงที่ 15 ครั้งต่อปี และตรวจ 200 ชั่วโมงที่ 15 ครั้งต่อปีครับ ในแผ่นนี้เดี๋ยวเราจะไปคำนวณต่อไปครับไปครับ ครับเรามาเข้าใน step ที่ 2 และ step ที่ 3 เลยนะครับ เราจะใช้ Excel Spreadsheet เป็นตัวช่วยเพื่อช่วยในการคำนวณนะครับ ครับ จะอธิบายเพิ่มเติมครับ ครับอันนี้เป็นงานของฝ่ายการช่างนะครับ ทั้งหมดเราจะมีทั้งหมด 5 งานนะครับ โดยการตรวจ Pre-flight ดังที่ผมบอกครับ ข้อมูลครั้งแรกคือตรวจ 3,000 ครั้งต่อปี แต่ละครั้งเราจะใช้6 man hour ดังนั้นตลอดทั้งปีเราจะใช้จำนวนชั่วโมงคน 18,000 man hour นะครับ การตรวจ post flight เช่นเดียวกันครับ 3,000 ครั้งต่อปี แต่ละครั้งเราจะใช้ 6 ชั่วโมงคน ดังนั้นทั้งปีเราต้องใช้ชั่วโมงคนรวมทั้งสิ้น 18,000 man hour เช่นกันครับ งานการตรวจ 50 ชั่วโมงก็เป็นงานของฝ่ายการช่างนะครับ เราจะตรวจ 30 ครั้งต่อปี ในแต่ละครั้งเราจะใช้แรงงาน 100 ชั่วโมงคน ตลอดทั้งปีเราจะใช้ชั่วโมงคนรวม 3,000 man hour นะครับ นอกจากนั้นในการตรวจ 50 ชั่วโมงแล้ว จะมีงาน addition work นะครับ สัดส่วนอยู่ที่ 1 ต่อ 0.5 นะครับ ดังนั้นเราจะตรวจทั้งหมด 30 ครั้งต่อปี แต่ละครั้งเราใช้จำนวน 50 ชั่วโมงคน ตลอดทั้งปีเราจะใช้จำนวนคนทั้งสิ้น 1,500 ชั่วโมงคนนะครับ ต่อไปเป็นงานแก้ไขข้อขัดข้องนะครับ break rate อยู่ที่ 20% นะครับ 20%นะครับ เรามาคิด 3 ครั้งก็เท่ากับ 600 ครั้งต่อปี ในแต่ละครั้งการตรวจเราจะใช้ชั่วโมงคน 20 ชั่วโมงคน ดังนั้นต่อปีเราจะใช้ชั่วโมงคนในการ break rate 12,000 ชั่วโมงคนนะครับ ดังนั้นในตลอดทั้งปีนะครับ เราจะใช้ชั่วโมงคนในการตรวจซ่อมบำรุงอากาศยานของฝ่ายการช่าง จะใช้ชั่วโมงคนรวมทั้งสิ้น 52,500 ชั่วโมงคน ดังแสดงในจอภาพครับ
ขออนุญาตนะครับ
ครับ
formula ตรงนี้
อ๋อครับ
ก็คือเอา 3,000คูณด้วย 6 ก็คือ
ครับ ครับ จะได้1,800
บล็อก 2 คูณ BL BK 2 อ๋อ
BL2 ครับ
นี่คือเอามาคูณกันแล้วได้อย่างนี้ไหมครับ
ครับครับสองช่องนี้ครับครับ
อ๋อ
จะมีตารางให้แล้ว
ที่มาที่ไปของสูตรมันคือตามนี้นะครับ
ครับครับ เราจะมีตัวช่วยแล้วครับ ครับ ขอบคุณมากครับ
แสดงว่า Excel Spreadsheet นี่เราก็ใช้ได้ตลอด
ได้ตลอดครับ ครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับ
ขออนุญาตถามเพิ่มครับตรงช่องฝ่ายการช่าง
ครับ
50 hour at work ครับที่พอคิด
ครับ
ratio ที่ 1 ต่อ 0.5 แล้วที่ได้ช่อง
ครับ
man hour ต่อ inspect เป็น 50 กับ 1,500 นี่คือเกิดจากการเอาช่องด้านบนนี่คือหารด้วย 2 ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ออกมาเป็น 30 ครับ
ก็คือเกิด additional work ในการตรวจซ่อม
ไม่ใช่ว่า
50 ชั่วโมง
ครับ
ตรวจซ่อม 50 ชั่วโมง ปีหนึ่งทำ 30 ครั้ง
ครับ
ครั้งหนึ่งใช้แค่1ต่อ 0.5 1 นี่คือ 100 0.5 คือ 50 ก็คูณมันเป็น 1,500 อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ครับ
ครับครับ ใช่ครับ ครับ
ratio ตัวนี้ก็คือได้มาจากวิชา planning ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ ไปครับ ครับสำหรับของแผนกช่างอากาศนะครับในการคิดชั่วโมงคนรวมนะครับก็เช่นเดียวกับของฝ่ายการช่างครับแต่แผนกช่างอากาศนี้จะมีงานเพิ่มเข้ามานะครับ ครับเรามาดูช่องแรกนะครับแผนกช่างอากาศมีการตรวจ100ชั่วโมงนะครับใน1ปีจะใช้การตรวจทั้งหมด15ครั้งในแต่ละครั้งจะใช้500ชั่วโมงคนครับเพราะนั้นตลอดทั้งปีจะต้องใช้ชั่วโมงคนรวม 7,500 ชั่วโมงคนครับ ครับ addition work ของงาน100ชั่วโมงนะครับอัตราส่วนจะอยู่ที่1ต่อ1เลยครับคนนี้ครับก็กลับว่าตรวจเท่าไหร่ก็เท่านั้นจะเท่ากับตรวจ100ชั่วโมงครับ15ครั้งครั้งละ500ชั่วโมงชั่วโมงรวมก็เท่ากับ 7,500 ชั่วโมงเท่ากันครับ ทีนี้งาน100ชั่วโมงจะมีงานด้าน back shop เข้ามาด้วยนะครับงานด้าน back shop เข้ามาช่วยในงานตรวจ100ชั่วโมงนะครับซึ่งอัตราส่วนอยู่ที่1ต่อ 0.25 นะครับก็จะทำ15ครั้งเท่ากันแต่ละครั้งที่ตรวจนะครับครั้งละ125ชั่วโมงนะครับเพราะนั้นชั่วโมงรวมที่ใช้ด้าน back shop เท่ากับ 1,875 man hour ต่อปีครับ งานตรวจอีกงานหนึ่งของแผนกช่างอากาศคืองานตรวจ200ชั่วโมงนะครับเช่นเดียวกันครับ1ปีเราจะตรวจทั้งหมด15ครั้งนะครับจะใช้แรงงานเยอะนะครับ200ชั่วโมงก็คือ 1,000 ชั่วโมงต่อ1ครั้งเพราะใน1ปีจะใช้ชั่วโมงคนรวม 15,000 man hour ต่อปีนะครับงาน200ชั่วโมงจะมีงาน addition work เข้ามาเช่นกันครับอัตราส่วน1ต่อ1เหมือนกันนะครับใน15ครั้งแต่ละครั้งใช้ 1,000 ชั่วโมงชั่วโมงรวมก็จะเท่ากันคือ 15,000 ชั่วโมงครับ man hour ครับต่อไปงานด้าน back shop นะครับ back shop นะครับที่เข้ามานะครับก็จะมีอัตราส่วน1ต่อ 0.5 นะครับเหมือนของฝ่ายการช่างนะครับก็จะตรวจ15ครั้งก็เพราะฉะนั้นชั่วโมงคนก็จะลดมาครึ่งหนึ่งก็จะเหลือ500ชั่วโมงคนครับทั้งปีก็ใช้ชั่วโมงคนรวมด้าน back shop ก็ 7,500 ชั่วโมงคนนะครับงานที่เพิ่มขึ้นมานะครับคืองานด้าน AGE นะครับ AGE Maintenance อย่างที่ผมเรียนในที่แล้วว่าที่เรืออากาศโทหญิงราชภาชี้แจงแล้วว่าใน1ปีนะครับเราจะมีวันทำการ209วันนะครับ209วัน AE จะต้องทำงานทุกวันนะครับในแต่ละวันจะใช้ชั่วโมงคนด้าน AGE จะ35ชั่วโมงคนเพราะฉะนั้นใน1ปีจะเป็นชั่วโมงรวมของด้าน E คือ 7,315 man hour นะครับเพราะนั้นในตลอดทั้งปีนะครับชั่วโมงคนรวมของแผนกช่างอากาศนะครับจะใช้ชั่วโมงรวมในการตรวจซ่อมบำรุงอากาศยานทั้งสิ้น 61,690 man hour ครับดังแสดงในจอภาพครับ
ขออนุญาตถามนิดนึงครับ
ครับ
อย่างช่องนี้ครับ ช่อง AGE Maintenance เนี่ยครับ กองบินแต่ละกองบินก็อาจจะไม่เท่ากันถูกไหมครับ ยกตัวอย่างเช่น
ใช่ครับ
กองบิน1กองบิน6อาจจะเกิน 35 ก็ได้ เพราะมีการฝึกร่วม
ใช่ครับ
มีแผนกช่างอากาศที่สนับสนุนเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เมื่อไปเปรียบเทียบกับ อาจจะเป็นกองบินอื่นๆที่มี activity น้อยน้อยกว่าก็จะมีก็ลดลงได้
น้อย ครับ
ตรงนี้คือขึ้นอยู่กับ
ครับ แต่ละ
แต่ละ
กองบินใช่ครับใช่ครับเพราะบางกองบินมีหลายฝูงบรรจุเพราะฉะนั้น AED เปลี่ยนแปลงได้ครับครับครับขอบคุณมากครับ
กองบิน ตัวเลขเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ครับ
ครับ ต่อไปนะครับจะเป็น step ที่4นะครับ step สุดท้ายนะครับจะเป็นการหาจำนวนคนที่เหมาะสมนะครับกับฝ่ายการช่างนะครับดังตัวอย่างที่แสดงเลยนะครับ ครับเพราะนั้นชีตอันนี้เราจะเหมือนชีตแรกนะครับชั่วโมงคนรวมของฝ่ายการช่างนะครับที่ผมชี้แจงผ่านไปแล้วนะครับชั่วโมงรวมของฝ่ายการช่างเราทราบแล้วว่าตลอดทั้งปีเนี่ยจะใช้ทั้งสิ้น 52,500 ชั่วโมงคนนะครับ ดังที่อธิบายมาแล้วที่เน้นย้ำก็คือ1 man year นะครับใน 1 คนจะทำงานรวมได้ 1,446 man hour ต่อ 1 คนต่อ 1 ปีนะครับเราคิดบัญญัติยางง่ายๆนะครับก็เท่ากับ 14,466 ไปหาร 52,500 ชั่วโมง เราจะได้ชั่วโมงคนที่เราต้องการจริงๆนะครับ Man Power Require เนี่ย36 คนนะครับแต่ขณะนี้ปัจจุบันเนี่ยฝูงบินดังกล่าวเนี่ยเรามีบรรจุคนอยู่เพียง 30 คน นะครับดังนั้นฝ่ายการช่างจะต้องทำการ new recruit คนขึ้นไปเพิ่มอีก 6 คนครับ ครับ
พี่ชาติชัยครับอย่างกรณีสมมุติว่า จำนวน man require เนี่ยนะครับ สมมุติว่า หารออกมาแล้วได้20นะครับ
ครับ
ปรากฏว่ามีคนยิง30คนเกินนะครับ
เกิน
คนเกินคนพวกนี้ก็เฉลี่ยไปทำงานที่อื่นได้ถูกไหมครับอาจจะไปอยู่ฝ่ายการช่างอื่นๆหรือไปอยู่แผนกช่างอากาศหรือไปอยู่โรงเฟส
ได้ครับได้ครับ ครับ ครับ ไปช่วยได้
โรงไอโซได้นะครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับครับอันนี้คือประโยชน์ของการคำนวณครับครับ ครับแล้วต่อไปครับ ครับเช่นเดียวกันครับนะครับ step ที่ 4 ของแผนกพัฒนาการในการคำนวณ Optimum Manpower นะครับอันนี้ตารางนี้เราทราบมาแล้วนะครับของแผนกช่างอากาศเราต้องการชั่วโมงรวมทั้งสิ้นในการซ่อมบำรุงอากาศยานจำนวน 61,690 man hour นะครับ1 man year เท่ากับ 1,446 man hour ก็มาหารกันก็จะได้เท่ากับจำนวนที่ต้องการนะครับกำลังพลของช่างอากาศคือ 43 คนนะครับแต่ขณะนี้แผนกช่างอากาศบรรจุคนไว้ 40 คนนะครับจะต้องขอคนเพิ่มอีกนะครับ New Recruitment อีก 3 คนครับครับอันนี้ประโยชน์นี้มีประโยชน์อย่างยิ่งนะครับต่อผู้ปฏิบัติงานทั้งฝ่ายการช่างและแผนกช่างอากาศตัวเลขพวกนี้นะครับ ก็เราต้องทำให้ถ่องแท้ให้แน่นอนนะครับเดี๋ยวจะอยู่ในบทสรุปสุดท้ายครับ ครับไปครับ ครับในลำดับต่อมานะครับเราจะมาดูคำถามด้าน Life Cycle Cost ตั้งแต่ประจุประจำการเครื่องบินจนกระทั่งปลดประจำการกันบ้างนะครับ เนื่องจากเรามีเครื่องบินใน fleet จำนวน 18 เครื่องและเครื่องบินแต่ละเครื่องครับเราจะมี service life อยู่ที่ 6,000 ชั่วโมงบิน ดังนั้นชั่วโมงบินรวมทั้งสิ้นจะเท่ากับ 18 เครื่องคูณด้วย 6,000 ชั่วโมงจะได้เท่ากับ 108,000 ชั่วโมงบินครับ เราจะสามารถคำนวณจำนวนปีที่ใช้งานได้เท่ากับ total flying hour หารด้วย utilization rate เท่ากับ 108,000 หารด้วย 3,000 จะเท่ากับ 36 ปีครับ จากนั้นเราจะนำข้อมูลนี้มาสร้าง Excel Spreadsheet เพื่อคำนวณ Life Cycle Cost กันต่อไปครับ ครับ เมื่อเรามาสร้าง Excel Spreadsheet เพื่อคำนวณค่า LCC หรือ Life Cycle Cost แล้ว เราจะได้คำตอบสำหรับ LCC ดังแสดงในจอภาพนะครับ นั่นคือเราสามารถใช้งานเครื่องบินได้นานถึง 36 ปี ชั่วโมงบินรวมทั้งสิ้น 108,000 ชั่วโมงบิน จะมี Operating Cost รวม 22,779 ล้านบาท มี Maintenance Cost รวม 56,948 ล้านบาท และที่สำคัญคือจะมี OM Cost รวมทั้งสิ้น 79,728 ล้านบาท ดังแสดงในจอภาพครับ
พี่ชายครับ
ครับ
อย่าง O cost นะครับและ M cost ในช่องที่ชี้นะครับ ปีหนึ่งเนี่ย escalation 3%
ครับ
ก็หมายความว่าสมมติว่าปีที่1 120,000ปีที่2ก็เพิ่มไป 3%ปีที่3ก็เพิ่มอีก 3%นี่คืออัตราเงินเฟ้อมาตรฐานที่คิดไว้ 3%ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
พอไปถึงปีที่36เนี่ยมันไม่ใช่120,000ละนะ operating cost มันกลายเป็น 330,000
ความ ครับ
ใช่อย่างนี้ใช่ไหมครับทำนองเดียวกับ M cost ใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ ครับ
300,000ปีที่2 309,000ปีที่3
ครับ
318,000
ครับ
พอถึงปีที่36 maintenance cost เพิ่มขึ้นมาเป็น840,000 ในปีที่36ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
อืม
ครับ ใน 3%นี้เราคงคิดเป็นค่าน้ำมันเชื้อเพลิงที่อัตราเรทที่อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ด้วยครับ
เออครับครับ
ครับในแต่ละปีครับ
เออ
ครับ
แล้วก็36ปีบินได้รวม108,000ชั่วโมง
ชั่วโมงครับ
ครับครับ
ครับ ครับ
ก็คือเราก็จะได้ว่าใช้งานได้36ปี
ปีครับ
ใช้ทำชั่วโมงบินได้108,000 ชั่วโมง
108,000 ครับ
ค่า O cost ทั้งหมด
คอส
22.7 ล้านบาท
ครับ
อูไม่ใช่เลยครับ 22,779 ล้านบาท
22,000 ครับ
M cost 56 56,000
56,948 ล้านบาทครับ
โอ้ ก็คือจนทั้งปลดประจำการคือเกือบเกือบ 80 80 หมื่น
รวมแล้ว ครับ
80 พัน
80,000 ครับ ครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ ต่อไปครับ ครับทีนี้นะครับเรามาดูกราฟ Cumulative O cost M cost และ OM cost นะครับ เราเห็นได้ชัดเจนนะครับ ครับอันบนนะครับจะเป็น OM cost นะครับรวมทั้งหมดนะครับครับ แกน Y นะจะเป็นค่าใช้จ่ายนะครับ หน่วยจะเป็นล้านบาทนะครับ ส่วนแกน X ครับจะเป็นจำนวนปีที่ใช้งานอากาศยานครับ เราจะคิดว่าเราใช้งานได้ 36 ปีครับ OM cost รวมทั้งหมดก็คือ 79,728 ล้านบาทนะครับทางด้านล่างซ้ายก็เป็น O cost นะครับ รวมจะได้ 22,000 ล้านบาทเศษครับ ส่วนด้านขวาจะเป็น M cost นะครับ maintenance ครับจะได้กับ 56,000 ล้านบาทเศษครับ รวมแล้วจะได้ 79,728 ล้านบาทครับ อันนี้เราจะดูง่ายขึ้นแตกออกมาครับ เป็น cumulative graph ครับ ครับ
เห็นพี่ชาติชายอธิบายแล้วเข้าใจแล้วไอ้ cap accumulate ก็คือ cumulative
ครับ
ก็คือ CDF ที่เราเคยบวกกันมา
ครับใช่ครับรวมครับ
ไอ้นี่คือเป็นประโยชน์มาก เพราะว่า
ครับ
มันใช้ในการวางแผนยุทธศาสตร์ระยะยาวว่าเราซื้อเครื่องบินมาสักฝูงหนึ่งแล้วใช้ตั้งแต่วินาทีแรก ชั่วโมงบินแรกจนถึงปลดประจำการ
การ
ต้องมีเงินงบประมาณรัฐบาลรองรับเท่าไหร่
เท่าไหร่ ใช่ครับ
โดย estimation
ใช่ครับ
long term planning
ครับ ครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณมากครับ ครับ จากบทต่างๆนะครับ เรามาถึงสุดท้ายบทสรุปนะครับ ครับ ในการคำนวณ Optimum Manpower นั้นมีหลักสำคัญอยู่ 6 ประการ คือประการแรก เราต้องศึกษา Aircraft Maintenance Program ให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ ประการที่ 2 คือ เราต้องเข้าใจระดับของการซ่อมบำรุงคือระดับ O ระดับ I และระดับ D Level ประการที่ 3 คือ เราต้องทราบจำนวนชั่วโมงคนของงานซ่อมบำรุง หรือสามารถประมาณการได้โดยดูจากคู่มือ TO-6 หรือในการทำ MDP Maintenance Detail Plans ประการที่ 4 คือ เราต้องทราบถึงความต้องการ Back Shop Support สำหรับงานซ่อมบำรุงระดับกลางหรือ I Level ประการที่ 5 คือการทำ Cross Trade Training จะช่วยลดจำนวนเจ้าหน้าที่ลงได้ ที่สำคัญประการสุดท้ายคือ การทำงานล่วงเวลาจะช่วยลดจำนวนเจ้าหน้าที่ลงได้ แต่ทั้งนี้ต้องระวังฟาทิกด้วยครับผม
พี่ชาติชายครับ อย่างขั้นตอนแรกที่เราเขียนไว้เนี่ย ก็คือต้องเข้าใจระบบการตรวจซ่อม
ใช่ครับ
อย่างถ่องแท้ เพราะเราต้องสร้าง matrix
มาทิกครับ
เราต้องสร้าง matrix ขึ้นมาก่อนเราถึงจะคำนวณชั่วโมงคนได้
ครับ ครับใช่ครับครับ ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ครับตามที่กับผมและเรืออากาศโทหญิงระดาภาชัยรักษา ได้บรรยายในเรื่อง Man Power Analysis มาแล้วนั้น หากมีท่านใดมีข้อสงสัยขอเรียนเชิญซักถามครับ ครับหากไม่มีผู้ใดซักถามกับผมขอจบการบรรยายไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขและมีสุขภาพแข็งแรงสวัสดีครับ